สวัสดีค่ะทรายค่ะ หลังๆมานี่นะคะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าทรายรีวิวสกินแคร์สำหรับคนวัย สามสิบ บวกเยอะขึ้นนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับช่วงวัยนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่อายุผ่านเลขสามมาแล้วเหมือนเรานะ ลองสังเกตดูค่ะ เมื่อใช้สกินแคร์ที่แบบมันตรงกับช่วงวัยเรานะคะ จะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างรวดเร็วและชัดเจนขึ้นค่ะ เพราะว่าในวัยที่เพิ่มขึ้นนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือทั้งโครงสร้างผิวแล้วก็ระบบการทำงานในเซลล์เนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพลดลงไปเรื่อยๆนะคะ รวมถึงฮอร์โมนเราก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยยิ่งสาววัยเลขสามนะ สังเกตชัดเลยเรื่องฮอร์โมนนะคะ แถมยังจะมีนี่ปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของตัวเราเองนะคะ อย่างวัยทำงานการพักผ่อนการดูแลตัวเองมันก็แอบน้อยลงเนาะ รวมถึงฝุ่นควันมลภาวะอีกที่มันจะไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาผิวอะค่ะ ดังนั้นหลายๆปัญหานะ ตอนวัยรุ่นไม่เคยเจอหรอกค่ะ พอผ่านเลขสามมาก็จะรู้สึกแบบ เอ๊ะ ปัญหานี้เกิดขึ้นกับฉันได้อย่างไรนะคะ อย่างตัวไซเองอะก่อนหน้าไม่เคยเป็นสิวเลยนะ แต่งหน้านอนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่พออายุสามสิบอะมันเป็นอะไรที่แบบเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอะอยู่ๆก็มีสิวอุดตันขึ้นเป็นสิวอุดตันแบบไม่มีหัวนะไซเป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณเกือบปีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ละ ต้องหันมาใส่ใจในการเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มันตอบโจทย์กับอายุเรา แล้วก็มีวิธีการทำความสะอาดที่แบบละเมียดละไมมากขึ้นไปอีกอะค่ะและในคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหา cleanser ที่ตอบโจทย์กับช่วงวัยอย่างเราๆนะคะ จะมีรีวิวมาฝากกันกับชิ้นนี้เลย นี่คือ AquaPlus Skin Radically Micro Cleanser ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ สามารถ clean ได้ทั้งเมคอัพนะคะ ฝุ่นควันมลภาวะต่างๆ เพราะว่าเขาเป็น cleanser แบบ micellar นั่นเองค่ะ และที่ดีงามสำหรับวัยอย่างเรานะคะ ก็คือเขาเน้นในเรื่องของการบำรุงผิวค่ะ เป็นการบำรุงให้แบบครบรอบด้านเลยนะ ทั้งช่วยเติมความชุ่มชื้นนะคะ ลดสาเหตุการเกิดสิวโดยเฉพาะพวกสิวผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสที่สำคัญนะคะ เป็น cleanser แบบที่ไม่ทำลายไขมันสำคัญที่ทำหน้าที่ในการปกป้องผิวเราด้วยค่ะก่อนจะไปดูลักษณะเนื้อและวิธีการใช้นะคะ ตามสไตล์ทรายเราก็ต้องมาดูที่ส่วนผสมกันก่อนค่ะ ซึ่งทรายจะแบ่งให้เป็นกลุ่มๆนะคะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ สารกลุ่มแรกที่ต้องมีแน่นอนก็คือสารที่ช่วยทำความสะอาดนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เขาใช้เป็น micro micellar ค่ะ ที่เข้าไปดึงสิ่งสกปรกได้แบบล้ำลึกนะคะ ใช้เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางฝุ่นควันมลภาวะได้หมดเลยค่ะ ซึ่งสารตัวนี้จัดเป็นสารทำความสะอาดในกลุ่มที่อ่อนโยนต่อผิวเราค่ะกลุ่มที่สองก็จะเป็นสารที่ช่วยลดการเกิดสิวแล้วก็ให้ผิวเรียบเนียนค่ะ ซึ่งเขาจะใช้เป็นสารในกลุ่มของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เป็นตัว บี เอช เอ ทำงานร่วมกับ เอ เอช เอ ค่ะ หลายคนฟังอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วมันจะไม่อ่อนโยนต่อผิวหรือเปล่า ใจเย็นๆทุกคนเขามีนวัตกรรมค่ะ ตัวแรกนะคะที่เราใช้คือ บี เอช เอ ก็คือ Salicylic Acid ค่ะ แต่ไม่ได้แบบใส่มาโท่งๆนะคะ เขามีนี่เลย นวัตกรรมที่ชื่อว่า Salsphere Servia Acne Relief นะคะ ดูรูปจากหน้ากล่องได้ มันจะเป็นเหมือนแบบแคปซูลกลมๆเนาะ แล้วก็เอา Salicylic Acid เนี่ยไปใส่ตรงกลางนะคะ ซึ่งการที่เขานำไปทำห่อหุ้มแบบนี้ค่ะ เวลาที่ทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยตัวแคปซูลมันจะค่อยๆปลดปล่อยสารออกมาไปทำการผลัดเซลล์ผิวเราเนี่ยแบบที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวสารเนี่ยสามารถทำงานบนผิวเราได้ยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนตัว เอ เอช เอ นะคะ เขาจะใช้เป็น lactic acid ที่สกัดได้จากอ้อยค่ะ ซึ่งตัวนี้นอกจากจะเข้าไปช่วยผลัดเซลล์ผิวเราแล้วนะคะ ยังทำหน้าที่เป็นสารให้ความชุ่มชื้นผิวตามธรรมชาติหรือว่า Natural Moisturizing Factor ด้วยนะคะ ดังนั้นสารผลัดเซลล์ผิวที่เขาใช้เนี่ยทำงานอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นด้วยค่ะกลุ่มที่สามจะเป็นสารที่ช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสค่ะ ซึ่งเขาจะใช้เป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่ชื่อว่า Amitose จี โอ เอ นะคะ ตัวนี้ชื่ออาจจะไม่คุ้นเพราะยังไม่ค่อยเห็นใส่ในผลิตภัณฑ์ไหนนะคะ เขาบอกว่าอนุพันธ์วิตามินซีตัวนี้เป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งวิจัยมาแล้วว่ามีความเสถียรสูงมากๆนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพดีมากในการยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินจึงช่วยผิวเรากระจ่างใสค่ะ รวมถึงยังไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ จึงช่วยให้ผิวเราเนี่ยยืดหยุ่นมีความกระชับดีด้วยค่ะ ส่วนสาร whitening อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นนวัตกรรมที่ชื่อว่า Inna Clear ค่ะ เกิดจากสารสองตัวผสมกันนะคะ เดี๋ยวใส่ขึ้นเป็น text ไว้ให้นะ ชื่อเขาแอบยาวนิดนึงค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Inna Clear ค่ะ มันจะมีโครงสร้างใกล้เคียงกับตัว ดี เค เค วัน อาจจะเย็นมันไม่ยากนะคะ เจ้าตัว ดี เค เค วัน เนี่ย มันเป็นสารที่มีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วนะคะ แต่จะพบมากตามนี้เลยฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้าของเราค่ะ ซึ่งถ้าสังเกตจะเห็นว่าเนี่ยฝ่ามือกับฝ่าเท้านะคะ สีมันจะสว่างกว่าผิวจุดอื่นค่ะ เพราะเจ้าตัว ดี เค เค วัน อันเนี้ยมันจะไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินนั่นเองนะคะ ดังนั้นเจ้าตัว Inna Clear ที่เขาใส่มาเนี่ยจึงเข้าไปช่วยเสริมตัว ดี เค เค วัน ในผิวเราให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ จึงไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินสีผิวจึงกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ลดปัญหาพวกจุดด่างดำค่ะกลุ่มที่สี่จะเป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาตินะคะ ที่นอกจากจะช่วยบำรุงผิวเราแล้วเนี่ยยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีด้วยค่ะ ซึ่งเขาใส่มาหลายสิ่งนะคะ เดี๋ยวยกตัวเด่นๆมาพูดให้ฟังเนาะ ก็จะมีสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ที่ช่วยลดการระคายเคืองของผิวเรา มีสารสกัดจาก witch hazel ค่ะ ที่ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ลดการผลิตน้ำมันส่วนเกินค่ะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากเปลือกไม้แถบแอฟริกานะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจะช่วยลดการอุดตันที่เป็นสาเหตุการเกิดสิวค่ะ โดย cleanser ขวดนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ พาราเบน mineral oil ค่ะ แล้วเขาก็ผ่านนี่เลย dermatologically test นะคะ ว่าอ่อนโยนต่อผิว แต่นี้ใส่ให้ไว้เป็นข้อมูลนะ ว่าเขามีน้ำหอมอยู่นิดนึงนะคะ เป็นกลิ่นแบบอ่อนๆเบาๆอะค่ะ เอาว่าถ้าใครที่แบบผิวระคายเคืองง่ายแพ้ง่ายมากๆใส่ก็แนะนำว่าลอง test เช็ดในจุดอื่นก่อนที่จะใช้ที่หน้าก็ได้เพื่อความสบายใจค่ะ ได้ทราบส่วนผสมไปแล้วทีนี้มาดูเนื้อและวิธีการใช้กันนะคะ เปิดฝาออกมาค่ะ จะเห็นเป็นฝาขวดกดแบบนี้นะคะ ช่องค่อนข้างกว้างเวลาเทเบามือนิดนึงนะจ๊ะ แล้วเวลาจะเก็บพกพาไปไหนเนี่ย อย่าลืมกดปิดฝาข้างในก่อนแล้วค่อยครอบฝานี้ลงไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะหกอยู่ในนี้ได้ค่ะ ลักษณะเนื้อ cleanser ของเขาจะต่างจากพวก micellar ต่างๆ ที่เราเคยเห็นนะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อแบบโลชั่นน้ำนมค่ะ สีจะออกมีความขาวๆขุ่นๆนะคะ แล้ว texture เนี่ยจะมีความแบบชุ่มๆลื่นๆผิวอยู่อะค่ะ เวลาใช้ก็เทลงสำลีให้ชุ่ม แล้วก็เช็ดลงไปบนเมคอัพได้เลยนะคะ ซึ่งใครที่แต่งหน้าเบาๆ ใช้ตัวเนี้ยเช็ดเดี่ยวๆทั้งตาแล้วก็ผิวได้เลย แต่ถ้าใครมีการกรีดอายไลเนอร์ปัดมาสคาร่าแนะนำว่าใช้ eye remover เนี่ยเช็ดรอบดวงตาทีนึงก่อนแล้วค่อยใช้ตัวเนี้ยเช็ดซ้ำก็จะสะอาดดีงามนะคะ ซึ่งเทคนิคการเช็ดเนี่ยแนะนำว่าเช็ดจากด้านในลูบออกไปด้านนอก และไม่ลูบวนไปวนมาค่ะ พยายาม clean ให้เป็นทิศทางเดียวนะคะ จะเป็นการทำความสะอาดที่เกลี้ยงดีกว่าค่ะ สัมผัสของ cleanser เวลาที่ลูบไปบนผิวนะคะ เทียบกับความเป็นคนผิวแห้งแบบทรายนะ ถือว่าตัวนี้เติมความชุ่มชื้นโอเคเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาช่วยลดการเสียดสีของสำลีกับผิวได้ดี เพราะว่าตัวเขามีความแบบลื่นๆชุ่มๆนิดนึงอะค่ะ แล้วหลังจากเช็ดเสร็จนะคะ จับดูจะรู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้น แล้วก็ให้สัมผัสที่รู้สึกแบบสะอาดนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่แนะนำว่าเฮ้ยเช็ดเดียวๆจบนะทุกคนก็ควรจะล้างโฟมล้างหน้าตามด้วยค่ะ นี่ก็คือ cleanser ของวัยเลขสามบวกที่นำมาฝากกันนะคะ ใครสนใจอยากลองหาซื้อง่ายมากค่ะ มีที่ Watsons แล้วก็ Euphoria Shop ทุกสาขานะคะ หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท AquaPlus ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ในแอปช้อปปิ้งก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เจ ดี Central แล้วก็ที่ Konvy ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย